คือจริงๆ ข้อมูลมันเป็น new oil หรือเป็นน้ำมันใหม่ตั้งนานแล้วนะ ตั้งแต่เกิดเรื่องของอินเทอร์เน็ต แต่ถ้าพูดถึงในยุคต่อไปนี้การใช้ข้อมูลเนี่ยมันจะมีความเสมอภาค ทีนี้การใช้ข้อมูลอันมหาศาลที่มีความเสมอภาคเนี่ยผมก็เชื่อว่าอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนนะที่เราพูดได้ว่าเข้ายุค 5.0 นะก็มาจากเรื่องของเทคโนโลยีด้าน AI ซึ่งทำให้ทุกคนและทุกองค์กรสามารถเข้าถึงข้อมูลอันมหาศาลได้ อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ก็จะหมดยุค Search Engine ทั่วไปหมดยุค Data Mining แม้กระทั่งอาจจะหมดยุค Analytics เพราะว่า AI เนี่ยมันสามารถทำหน้าที่ได้เก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้น ให้ต่อทั้งอุตสาหกรรม แล้วก็ให้ต่อทั้งผู้บริโภค ก็ลองจินตนาการว่าเมื่อข้อมูลถูกนำมาใช้อย่างมีประโยชน์และเหมาะสมโดยใช้ AI เนี่ยเศรษฐกิจของโลกที่เราพูดว่า Digitalization เนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาในระยะเวลาช่วงประมาณสัก 10-15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเข้าสู่จุดที่เราเรียกว่า exponential
ทวีคูณไปเรื่อยๆ
ทวีคูณก้าวกระโดด
ครับ
เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจที่เราเรียกว่า Digital Economy เนี่ยมันจะเกิดการ conversion เข้าระบบเศรษฐกิจนี้อย่างก้าวกระโดดก็ด้วยยุคของ AI